กุ้งพลอย ถึงศรราม กุ้งพลอยโพสต์ข้อความถึงศรรามก่อนรีบลบทิ้ง เรียกได้ว่าถึงแม้จะยุติบทบาทการเป็นสามีภรรยากันไปแล้ว แต่หน้าที่ของการเป็นพ่อแม่สำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และกุ้งพลอยกนิษฐรินหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ แม้ทางด้านอดีตสามีจะเป็นคนดูแลลูกเป็นหลัก แต่ก็ยังให้แม่ได้เจอลูกตามที่ได้ตกลงกันไว้ ล่าสุดกุ้งพลอยกนิษฐรินก็ได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ที่อ่านแล้วได้เห็นถึงความรักที่เจ้าตัวนั้นมีต่อลูกสาว ซึ่งมีข้อความว่าถึงเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่เรามาช่วยกันเลี้ยงลูก ดูแลลูกด้วยกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เมตตาหนูนะคะ ช่วยกันทำหน้าที่เติมเต็มความสุขให้ลูก เวลาของพ่อแม่กำลังจะหมดลง เวลาของลูกกำลังจะเติบโต วีจีสำคัญที่สุดนะคะ เพื่อลูกคิดดีทำดี มีเมตตาเจตนาดี ได้ดี แต่หลังจากที่กุ้งพลอยโพสต์คลิปดังกล่าวไปได้ไม่นาน เจ้าตัวก็ได้ลบคลิปดังกล่าวออกไปจากอินสตาแกรม